สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 475 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบ้านๆนะคะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหน้าปกหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญหน้าปกหลวงปู่ทิมสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญชินาราชนะคะเหรียญสวยๆเลยนะเหรียญชินาราชพิษณุโลกเหรียญนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญชินราชนะคะไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะคุณลูกค้าเหรียญนี้ <laughs> แต่มันสวยจริงๆนะคะ หนูเอา300 บาทนะคะเหรียญนี้300 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ300 บาทนะคะเหรียญนี้สวยจริงๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะ2458นะคะเหรียญพระพุทธวิริยากร2458นี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท เหรียญสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ300บาทนะคะเหรียญพระพุทธวิริยากรนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระกริ่งหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพระกริ่งหลวงปู่ดูวัดสแกนี่หนูเอา300บาทนะคะ300บาทสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ300บาทนะคะ วงนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอา350บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะคะ350บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระพุทธอุ้มบาทหล่อโบราณนะคะ องค์นี้หนูเอา350บาทนะคะ350บาทไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะคุณลูกค้าท่านใดนะคะรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ350บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระกิ่งไม่รู้ที่นะคะมีกริ่งด้วยนะคุณลูกค้าองค์นี้หนูเอา350บาทนะคะ350บาทสวยๆเลยนะ มีกริ่งนะคะ คุณลูกค้าได้ยินไหมมันจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นนางกูวัดหัวเมืองนะคะ นางกูวัดหัวเมืองนี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะ400 บาทนะคะพระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่12นี้เป็นพระนางพญานะคะองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะพระนางพญานะคะ400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระลีลากุกำแพงนะคะ พระลีลากุกำแพงนี้หนูเอา400 บาทนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ เดี๋ยวคุณลูกค้าจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะ รายการที่14นี้เป็นพระนางท่ามะปรางกุสุโขทัยองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท พระนางท่ามะปรางกุสุโขทัยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ คุณลูกค้าชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะองค์นี้หนูเอา350 บาทนะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระโครนสมอพร้อมเรียมนะคะพระโคลนสมอพร้อมเรียมนี่หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะสวยๆเลยนะ300 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้เป็นพระหน้าปกนาดูนะคะพระหน้าปกนาดูนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท นี่นะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระปกนาดูนะคะสวยๆเลยนะคะ300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ รายการที่17นี้จะเป็นประคำนะคะ เครื่องรางลูกประคำเครื่องรางประคำนิ้วมือ ประคำนิ้ว ไม่ค่ะนี่ เครื่องรางประคำนิ้วหลวงปู่สุข ถูกต้อง350 บาทนะคะ350 บาทนะ นี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ เป็นประคำนิ้วนะคะหลวงปู่สุขนะคะเครื่องรางนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า350 บาทนะคะสวยๆเลยนะ ประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ18นี้จะเป็นตะกรุดใบลานบางปืนวัดพะเนียงแตกนะคะอันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ตะกรุดใบลานบางปืนวัดพะเนียงแตกนะคะ400 บาทนะคะอันนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ19นี้จะเป็นพระกำแพงพระหัวใจกำแพงนะคะพระหัวใจกำแพงอันนี้กว้าง4 นิ้วสูง6 นิ้วครึ่งนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ หนูขยายให้ดูเนาะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนะคะพระหัวใจกำแพงนะคุณลูกค้า400 บาทนะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ400 บาทเนอะ สวยๆเลยนะนี่นะคะ อันเต็มเนาะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้จะเป็นกระดานชนวนนะคะเป็นพระราหูนะเป็นกระดานชนวนพระราหูนะคะคุณลูกค้า นี่นะ หลวงปู่ภูวัดท่าล่อนี้จะกว้าง5 นิ้วสูง7 นิ้วครึ่งนะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากเลยเด้อ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทนี่นะคะสวยๆเลยนะคะเป็นกระดานชนวนผ้าราหูนะคะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาปิดได้นะคะ400 บาทนะคะสวยๆเลยนะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> สวยมากๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะคะ ของ EP ที่ 475 นี้นะคะ น้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะ คุณหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นไปกดไลค์จะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ